สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกงขี้เหล็กกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็มาแกะปลากันก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็มาตำขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กที่ต้มแล้วเอามาตำให้ละเอียดค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะละเอียด ค่ะ หลังจากละเอียดแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องแกงกันนะคะ ตักเครื่องแกงใส่เลยค่ะ ต่อไปก็เอากะปิใส่นะคะ ใส่กะปิเสร็จแล้วก็ตำค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ ตำให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ หลังจากตำเสร็จแล้วก็ตักใส่หม้อได้เลยนะคะ ตักใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่หม้อเพื่อเตรียมเอาไปแกงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมสำหรับแกงแล้วนะคะ ต่อไปก็เอาหม้อไปตั้งเตาแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่กะทินะคะ ใส่กะทิเสร็จแล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ต่อไปก็ใส่ปลาย่างที่แกะไว้แล้วนะคะ ปลาย่างที่เราแกะไว้แล้ว คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอให้เดือดค่ะ รอให้เดือด หลังจากเดือดแล้วก็มาปรุงรสใส่ใบมะกรูดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ แกงเผ็ดขี้เหล็กกับปลาย่างค่ะ ใส่ปลาย่างไปด้วย จบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแกงขี้เหล็กกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็แกะปลาก่อนนะคะ ปลาที่เราย่างไว้แล้ว เอามาแกะเตรียมไว้แกงค่ะ ไอ้ก็จะเป็นการเอาขี้เหล็กที่เราต้มมาแล้ว เอามาตำให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นก็